สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวม ทุกราศีดูได้เลยนะคะ ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลา คุณเปิดดูเวลาไหนวันไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ เริ่มต้นทางพลังงานฝั่งของคุณก่อนนะคะ มาดูว่าวันนี้จะเป็นพลังงานที่ตรงกับเรื่องราวของใคร พลังงานทางฝั่งของคุณในตอนนี้คือคุณมีไฟมากขึ้นรู้สึกดีมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะทำงานใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ในการที่จะเริ่มงานเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว ในช่วงนี้คือความรู้สึกในเรื่องของความรัก คุณนิ่งลงไปเยอะเลย คุณหันมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง อยากหาความมั่นคง อยากหาเงินมากขึ้น คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณมีมา คุณพยายามไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณหันมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ อยากที่จะเติมเต็มอะไรที่คุณยังไม่มี คุณอยากที่จะหา แล้วก็อยากที่จะเพิ่มนะคะ อยากมีเงินมาซื้อนั่นซื้อนี่เยอะๆนะคะ ขยันมากยิ่งขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำสักที คือบางคนรอคำตอบจากทางเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ แต่ทีนี้คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณไม่ได้คำตอบ หรือว่ายังเงียบนานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณขอออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะทำในสิ่งที่คุณทำ คือบางครั้งการที่คุณรอเหมือนกับว่าคุณรอเพื่อคำตอบของเขาจะได้มีการเหมือนกับมา บางทีบางคนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะเริ่มทำนู่นทำนี่หรือกระทบเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แล้วการที่คุณรอเขาจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเขาตอบกลับมาแบบนี้คุณจะเอายังไงดีกับเรื่องของงานหรือว่าความเป็นอยู่ แต่ว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่รอคำตอบจากทางฝั่งเขา คือคุณตัดสินใจเองเลยว่าคุณจะทำในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณอยากจะทำอะไรคุณทำ อยากไปไหนคุณไป เป็นแบบนี้เลย คือคุณจะไม่เอาตัวเองไปขึ้นอยู่กับคำตอบของใครนะคะ ในช่วงนี้คือคุณเป็นอิสระ แล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ก็พูดได้ว่าในตอนนี้คุณ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอย่างมีความสุขนะคะ ก็คือต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณอยากทำเลยนะคะ ไม่รอแล้ว และหันมาโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อยากที่จะตั้งตัวได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะทุ่มเทไปแล้ว แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือว่าเขาไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขแบบนี้ค่ะ ทำให้ช่วงนี้คุณยังรู้สึกแบบไม่ค่อยจะอยากมาโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะ หันมา มุ่งเน้นในเรื่องของความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่า ในไพ่นี้เนี่ยมีแต่เรื่องของการเริ่มต้นเลยนะคะ หนักไปทางเริ่มต้นในเรื่องของการ หารายได้ หางานนะคะ เริ่มต้นงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคง แล้วก็ ทีนี้เนี่ยคือคุณจะทำอะไรคุณทำเลยอะค่ะ คุณไม่อยากที่จะมารอคำตอบจากเขาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ารอไปก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ก็มาเริ่มต้นเลย ทีนี้ทำอะไรก็คือทำไปเลยนะคะ เพราะเป้าหมายของคุณคือความสำเร็จในชีวิตของคุณเอง เป็นอารมณ์เหมือนกับแบบว่า ฉันขอกลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ ในเมื่อความรักทำให้ต้อง ไม่สบายใจผิดหวังช้ำใจนะคะ ขอมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง มาดูพลังงาน ทางฝั่งเขากันนะคะ พลังงานทางฝั่งเขาดูๆแล้วเหมือนกับคนที่ยังไม่ค่อยจะมีความสุขมากนัก เขายังมีความรู้สึกว่าชีวิตเขา มันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ บางคนมีแพลนจะทำอะไรแล้วไม่ได้แบบที่เขาคิดก็ได้ รวมถึง แม้ว่าช่วงนี้คุณกับเขาจะห่างกันไปนะคะ คนคนนี้มีคนมาชอบเขาอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่คนที่เขาถูกใจนั่นเอง จะทำอะไรก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในชีวิตของเขานะคะ และยิ่งคุณเองไม่ได้ไปสนใจเขาแล้วนะคะ เขาก็ รู้สึกเหมือนกับแบบว่าบางอย่างในชีวิตมันพลังงานบางอย่างที่เป็นด้านบวกอะค่ะ มันหายไปนะคะ ตอนที่มีคุณเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกนะคะ แต่พอคุณไม่ไปได้สนใจเขาแล้วอะค่ะ เขามันเหมือนกับ มันไม่เต็มอะค่ะนะคะ ความรู้สึกในด้านของ คนที่เคยมาเป็นเหมือนกับ backup ให้เขาอะค่ะ มันไม่ได้มีนะคะ รู้สึกขาดขาดบางอย่างไปด้วย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขา ได้รับจากคุณมาพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสต่างๆ ในเรื่องงานเรื่องเงิน หรือในเรื่องของความดูแลเอาใจใส่ ตัวเขาเองซะอีกนะคะ ที่ ไม่ได้เป็นฝ่ายช่วยเหลือคุณเท่าที่ควร แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาได้รับจากคุณเนี่ยก็เพราะว่าความเต็มใจของคุณนะคะ คุณให้ด้วยความเต็มใจ คุณพยายามเต็มที่แล้วกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง ระหว่างนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันได้มีการห่างอะค่ะ ต่างคนต่างเงียบ หรือบางคนอาจจะมีการเลิกกันไปด้วยซ้ำอะนะคะ หรืออยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ที่ คบกันไปแล้วก็มีแต่ความตึงเครียดความเหนื่อยอะค่ะ เป็นช่วงห่างกันอยู่นะคะ ซึ่งตัวเขาลึกๆแล้วยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่ ที่เขาชอบ เป็นคนในสเปคของเขา อยากที่จะกลับมาเติมเต็มความสัมพันธ์มันห่างกันไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนที่คบกันอยู่ไม่ได้ดูแลกัน หรือทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณก็เลยออกมาโฟกัสเรื่องตัวเองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอคุณไปแล้วเขากลับอยากที่จะมาเติมเต็ม อยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ มีความคิดถึง มีความทรงจำดีๆ อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ เขามารู้สึกอีกทีนึงตอนที่คุณไปแล้ว หรือตอนที่คุณไปเดินทางในเส้นทางของคุณแล้วนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมค่ะ เห็นไหม พอไม่มีคุณเขากลับมาคิดได้ กลับมาคิดทบทวนว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หรือบางคนก็อาจจะเอาเปรียบคุณในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะคะ คือเขาไม่ได้ให้คุณ แบบที่คุณให้เขาอะค่ะ นะคะ เขารู้สึกว่า อืม ไม่น่าล่ะคุณถึงไป อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็เข้าใจดีนะคะ มาอยู่เงียบๆคนเดียว เขาก็อยู่ได้ของเขาแหละค่ะ แต่ว่า เขาก็รู้สึกว่า บทเรียนในในครั้งนี้ค่ะ มันทำให้เขาตื่นรู้ แล้วก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจอะค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เวลาที่คุณ อยู่กับเขานะคะ เขามีความสบายใจนะคะ อยากที่จะเข้ามาง้อนะคะ แบบเนี้ย เพียงแต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เขายังนิ่ง ยังเงียบอยู่ คือเหมือนกับขอเวลาอยู่คนเดียวไปก่อน แล้วก็ มานั่งคิดทบทวนนะคะ เขา ในบางครั้งเขาก็ไม่มั่นใจนะคะว่า เอ๊ะ คุณกับเขาจะใช่ไหม แต่ในตอนนี้เขารู้สึกว่า คนที่ใช่นี่แหละคือคุณแล้วอะค่ะ แต่ว่าขอเวลานะคะ เป็นพลังงานของคนที่ พอคุณไม่มี พอคุณหายไปอะค่ะ มาคิดได้อะค่ะนะ ทีนี้มาดู ว่าเขาจะ take action ยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะยอมคุณทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ เบอร์หนึ่งของเขาอะค่ะ ดีที่สุดแล้ว พอได้ไปคบไปคุยไปเจอคนอื่น ที่ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่ามันมีคนเข้ามา ให้เขาได้ ได้เจอได้เรียนรู้ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่อะค่ะ แล้วก็มารู้ว่าคุณก็คือคนที่ดีที่สุด แล้วเขาอยากที่จะ ทำตัวให้ดีขึ้น อยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัว หรืออยากที่จะมีคุณเป็นคู่ชีวิตแล้ว จะยอม จะยอมทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณได้กลับมา เขาจะมาเคลียร์ตัวเองนะคะ จะมีการพูดคุยเนี่ยค่ะ ไพ่มันตรงกันกับไพ่สองถ้วย The Sun อยากกลับมาในความสัมพันธ์ใหม่ แล้วก็มาเคลียร์ใจกันด้วย อะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกสงสัย หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า รับไม่ได้ จะมีการพูดคุยเปิดอกกันนะคะ ให้เข้าใจกันไปเลย เขารอคอยจังหวะเวลา รอคอยการ เอ่อ ตอบกลับมาจากคุณนะคะ เพราะว่าทางคุณเหมือนกับคุณไม่ได้ไปติดต่ออะไรเขาแล้วอะค่ะ คุณไปเลยอะ ไปเริ่มต้นชีวิตของคุณนะคะ เขารอๆดูแล้ว เอ๊ะ เหมือนคุณจะไปแล้วนะคะ คนคนนี้ก็เลย จะเป็นฝ่ายเข้ามาตามคุณนะคะ เขาจะมาตามคุณนะคะ จากที่เคยไม่สนใจไม่ให้คุณค่า ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ ทำให้คุณรู้สึกไม่ใช่คนสำคัญจนคุณ ไม่ไหวแล้วอะค่ะ จนคุณออกไป ใช้ชีวิตของคุณเองอะค่ะ คนคนนี้จะกลายมาเป็นคนที่ตามคุณนะคะ ถ้าเกิดยิ่งเขาเห็นว่าคุณ มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ เขายิ่งอยากที่จะกลับมามันเป็นพลังงานของ เหมือนกับแรงดึงดูดอะค่ะ พอคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขด้วยตัวเอง คุณอยู่ได้อะค่ะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ดึงดูด พลังงานให้เขาอยากที่จะมาคุยกับคุณน่ะนะคะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าพอคุณใส่ใจเขา เขาก็เฉยๆ ไม่ได้เห็นคุณค่า แต่พอคุณออกมาแล้ว กลับกลายเป็นรู้สึกว่า อยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณ และยิ่งเห็นคุณขยันทำงานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปเป็นอิสระนะคะ บางทีคุณก็อาจจะไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ดูมีความสุขที่จะใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง เห็นคุณไปไหนไปไหนอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกอยากรู้ มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของคุณด้วยนะคะ ทีนี้มาดูของคุณขอหนึ่งใบแล้วกันนะคะ คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณแล้วอะค่ะ พลังงานของคุณคือคุณเป็นคนที่ตอนนี้ไปโฟกัสในเรื่องงานมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะ ได้คุณน่ะ อยากที่จะมาง้อคุณ อยากที่จะมาตามคุณนะคะ ก็ ต้องทำให้คุณได้เห็นนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณในตอนนี้คือหันมาโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองมากกว่านะคะ เขาก็ต้องทำให้คุณเห็นเยอะขึ้นแล้วนะคะ พลังงานของคุณคือคุณอยู่เองได้นะคะ เรื่องความรักคุณก็ ยังพิจารณาอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องดี ทีนี้ คุณก็ยังสามารถที่จะให้โอกาสเขาได้อยู่ นะคะ มาดูทางฝั่งเขานะคะว่าเขาจะเอายังไงค่ะ เขาจะพยายามเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัว หรือเพื่อที่จะได้กลับมารักกับคุณใหม่อะค่ะ เขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่สำคัญ เป็นคนที่เหมาะกับเขาที่สุดแล้วด้วยอะค่ะ พลังงานของ ความรู้สึกของเขานี่คือกลับมาครั้งนี้เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณเลย อยากผูกมัดเลย จะไม่ปล่อยให้คุณจากเขาไปไหนอีกแล้ว มีความรู้สึกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสมหวังและมีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ